สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้วันนี้เรามา ดูบ่อนะครับมาดูบ่อนะ ทำคูไว้หมดละทางนี้เก็บงานแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ไหนเป็นยังไงโอ้ โอ้สุดบูมเลยสังเขียว ไอ้ยะลงไปแล้วครับ เย้เห็นไม่ได้ครับต้องเบิ้ลใส่อย่างเดียวเลยนะเซ็กนี่ เห็นไม่ได้เห็นไม่ได้ โอ้ความลึกก็อยู่ที่ กี่เมตรวะเนี่ย หกเมตรได้ไหม ประมาณหกเมตรครับ สระลูกนี้ โอ้ลึกเหมือนกันนะ ผมว่า ประมาณหกเมตร น่าจะเอาลึกความลึกประมาณเท่านี้แหละ น่าจะพอดีครับ นี่น่าจะเป็นเบิร์มเบิร์มเบิร์ม เก็บน้ำใช้ยาวๆครับ อ้าวพอแล้วลูกพี่ โอ้มาแล้วครับน้าแซกครับ โอ้ขับนิ่มเถอะวะ ขับนิ่มเกินไป มีสาวไหมวันนี้น่ะ ฮะ มีสาวไหม อย่า ตรงไหนที่เดิมอ่ะ ทำนบพระไอ้ยะไปจัดไป โอ้ เบิ่นคักเบิ่นแน่โอ้ จัดหนักจัดเต็ม ใส่เยอะมากเลย ขยันครับนะแซกครับ ขยันขยัน วิ่งทั้งวันเลยครับวันนี้
ได้นี่
นะครับ
เลิกไปนี่มันคนโตมันจะขึ้นได้วะนี่
ไงแล้วจักเมตรประมาณจักเมตรครับเนี่ย
ประมาณหกเมตร
หกเมตรได้เนาะ
อันนี้ก็สาม
ลุงบอกลงอีกจักสามเมตร <laughs>
โอ้ยเอาลงหันลงได้อยู่
เออ
แล้วแต่แล้วแต่คนขับจะเอาขึ้นได้วะ
โอ้ โอ้สำนีก็ลึกลึกคักเลยนี่
แบบนี้ก็ลึกคักแล้ว
แมน เก็บน้ำใส่บอกย่างหลายเลยเนี่ย
แล้วมันมันที่มีน้ำมาเก็บปานนี้บ่
โอ้ยเวลาน้ำมามันก็เต็มเลยแหละครับ มันจะออกไปใส่น้ำเนี่ย เบิ่งดินวะ
ใส่ท่อนั่นน่ะ เพิ่นว่ามันท่อน้อยเกินไปมันบอกให้เปลี่ยนท่อไหม
เอาลุงจะใส่ท่อมั้งได
นั่นมุม
ใส่มุมนั่นบ่
แม่นน้ำมันไหลมาจากทางโน้นโน่นป่ายางโน่นป่า ไหลมามาร่วมกันนี้
เออ เอาลุงบ่ได้ใส่หมองนี้บ่
บ่
น้ำบ่บ่มาจังซี่บ่
ตรงนี้บ่ได้ใส่
แม่นบ่
ปล่อยไว้เลย ปล่อยเป็นฟองไว้เลย
บ่คัน อันนี้อ๋อให้เป็นหู้ไว้เลยนะ
แม่น
อ๋อบ่บ่ต้องใส่ท่อ แล้วน้ำมาก็ลงสระ
ลงสระแล้วแต่เบิ่งเบิ่งสถานการณ์มันก่อน
ครับ
คือต้องเบิ่งว่าน้ำปีนี้มันมันมาทางไหนแน่
อ๋อ
เอ่อทางนี้ได้ก็ใส่ท่อไว้แต่ก่อนทางนี้
อ๋อปกติน้ำมันจะมาจังไหนจังซี่บ่
แม่นปกติน้ำมันมา
อ๋อมันบ่ได้มามันบ่ได้มาแบบนี้บ่
บ่
อ๋อมันจะมาจังซี่
แม่น
อ๋อต้องใส่ท่อมึงนี้ อ๋อเนาะ
มันลึกปานนี้เวลาลงไปจับปลาจับหยังสิลงไปยังไง
โอ้
ต้องเฮ็ดบันไดบ่
ลงไปจับปลา ต้องสูบน้ำ
เขาหาเลี้ยงปลาดิ
อ๋อ วานวานแหไป
โอ้ยว่าแหน่ก็บ่บ่ได้กินมันดอกนี่
แมนบ่
น้ำเลิกปานนี้
โอ้กันสูบออกสูบออกยังไงหมดเนี่ย ลึกเลยเนี่ย อ๋อลุงจะเลี้ยง
แรกว่าให้เพิ่นเฮ็ดเป็นพัก จักร้อยห้าสิบเซนบอกว่า
อ๋อ เออ
เลิกเมตรห้าสิบว่านี่ เพิ่นลงเพิ่นเฮ็ดเลิกโพด
อ๋อ
พักแรกมันนี่นะ
อ๋อพักพักตรงนี้นะ
แม่น
พักตรงนี้จะลุงจะเอาเมตรห้าสิบ
แม่น
เมตรห้าสิบแล้วก็เป็นเบอร์มัน
อ่าเมตรห้าสิบแล้วก็เบิ่มตัวนั้นล่ะนั่น
เออ
เออ
แล้วก็ลงไปเลย
เออแต่เพิ่นเฮ็ดเป็นมันสองเมตรกว่าตัวนั้น
อ๋ออันนี้ อ๋ออันนี้มัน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 ลึกโพดบ่
มันลึกโพด
อ๋อ
ลึกแรกนะ
มันลึกโพด
มันเลยได้แค่สองชั้น
ครับ
สองพัก
บอสั้นก็จะลงไปเอาอีกได้เลยเนาะ
ว่าจะให้เฮ็ดแค่ พักร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบสองพัก
อืม ครับ
พักที่สามก็สิกั้นลงเลยอย่างนี้
อ๋อมึงเฮ็ดสามพัก
เฮ็ดสามพัก
อ๋อแต่นี่มันจะได้แค่สองพัก
มันได้แค่สองพัก
อ๋อ นี่ครับ แกจะเอาสามพัก ไม่เป็นไรครับ สองพักก็ได้เหมือนกัน โอ้ ขุดสระได้ฝีมือมากเลย อยู่อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่เนี่ย สองเมตร สองเมตรกว่า เนี่ยช่างเขียวครับ โอ้ฟันจะหมดแล้วนะนี่ เจอดินแบบนี้ครับฟันจะหมดแล้วแขวเหียนหมดแล้ว เสียงอย่าง เสียงอะไรคือคักคือคักโอ้โอ้ พี่ ว้าย พ่อกันไม่ได้เนาะจับมือเลยจับมือเลยมามาจับมือจับมือ โอ้ <laughs> เจ้าก็จับแข้งโคตร จับแข้งโคตร โอ้ยบุกดีไหม รวมมาแล้วลูกพี่ นี่ครับไหนลงมาคุยกันเบ้ง เป็นไงลูกพี่ เมื่อยปะ ฮะ
เมื่อยอยู่หรือวะเฮ็ดงาน
ไอ้ยะเหตุงาน
ฮะ
บ่ทันได้เอาทอมาบ่มีรถขน
อ่า
ไปเบิ่งแล้ว
มันมีบ่
ทอหน้าสิบ
นาซิบ
ครับ ทอใยหิน หน้าสิบสามเมตรสองเซน ยังวัดมีรถเอารถซาเล้งใส่มาบ่ได้ ต้องหารถไอ้ตุ๊กตุ๊กไปใส่มา
อืม
ว่าแล้วหรอว่ามื้อนี้บ่ได้ขึ้นบ่หรอก
<laughs>
บ่ฮู้นำเขาคือกัน
บ่ได้แต่งดอก แต่งก็บ่แล้ว ก็มื้ออื่นพุ่นล่ะคันแม่นแต่งก็ได้
อืม <laughs> เอามาแล้ว จานเวียง ไปไป อ่า นี่ครับเหลือแต่ดินแบบนี้แล้วแหละ อันนี้ก็ไปถมสาครับ สวัสดีครับจาน ฮะยัง ไปจังไหน
มีข่าวดีข่าวร้าย
จะฟังข่าวไหนก่อน
ฟังข่าวร้ายก่อน
ฟังข่าวร้ายก่อน
ข่าวร้ายกากปืนกากบาทแตก
ฮะ
ปืนกากบาทแตก
ลูกปืนกากบาทเผากลางนะ
บน
แล้วข่าวดี
ข่าวดีได้ไหม
อ๋อ อันไหนตัวไหนกากบาทไหนอะ ตัวบน เอากากบาทเผากลางเนี่ย
เออเมากลางตัวบน
เอาอีกแล้วครับ อ๋อตัวนี้นะ มันมันแตกมันเป็นยังไงอะ
มันเริ่มออกมาแล้วมันจะแตกมันเริ่มออก
อ๋อมันเวลาเวลาขี่ไปมันดังไงครกครกงี้นะ ออกตัวมันครึก แล้วก็อันนั้นใช่ไหม
เดี๋ยวยกดำดูก็เห็นมันเป็นสีขาวออกมาแล้วธรรมดามันต้องอยู่
อืม
นี่เลยใช่ไหม อันนี้มันแลบออกมาเป็นสีขาว
โอ้ ไอ้ยะ มันจะไปแล้วมันวะ
มีแต่เรื่อง
มีแต่เรื่องไม่เป็นไรรถมันเก่าแล้ว เอาอีกแล้วครับได้ฟังข่าวร้ายอีกแล้ว มาถึงก็เจอข่าวร้ายเลย ไม่เป็นไรครับข่าวดียังมีข่าวดีอยู่ครับ ข่าวดีก็คือ น่าจะได้ของใหม่นะ น่าจะได้ของใหม่ มันน่าจะเป็นมานานแล้วแหละเพราะเวลาตอนถอยตอนนั้นอ่ะ มันก็ยังดังกึกกึกเวลาถอยกึกก่อนค่อยถอยได้ ปึ๊ก ปึ๊กเนี่ย นี่ครับ ต้องซ่อมบำรุงไปเรื่อยๆครับต้องบำรุงไปเรื่อยๆ เอาอีกแล้วครับ ดีกว่าปล่อยไว้ครับนี่แหละครับ ดีกว่าปล่อยไว้ ใช้งานมาหลายปีแล้ว กากบาทนี้ไม่เคยเปลี่ยน ไปแล้วจารเวียงครับ อืม ยังไม่เต็มครับ จัดหนักเลยครับงานนี้ ดินดานครับดินดาน เจองานแข็งครับดินดานครับ เอาพอแล้วลูกพี่ ไปเลย ไปโหลด อ๋อ โอ้ขึ้นสบายครับ ขึ้นสบายเลย นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ